สวัสดีครับ ผมจอห์นลอนจอนไม่ใช่ John Rambo จากรายการ Steel Heart ที วี Gamer นะครับ วันนี้ผมก็จะมา cast เกม Max ก็คือไอเด็กหัวไก่ครับไอหัวงอนไก่ แม่งทรงผมมึงเท่จริงๆเลย นี่ ก็เป็นเวลาห้าทุ่มกว่า เกมนี้เนื้อเรื่องยังไงกูไม่สน กูเลยว่ากูต้องวิ่งนะเก็บแจ๊ะ ตึง อีอี วันนี้ก็เป็นวันพ่อนะครับกรุณา ไปไหว้พ่อกันด้วย ใครที่ยังไม่ได้ไหว้พ่อก็ไปไหว้ซะ อันนะ เราก็โดนไอ้ไอ้เบะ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 ใส่หมวก แหลกแหลก แหลก เห็นแค่นี้มึงยังแหลกเลยเนี่ย ไม่น่าเชื่อเฮ้ย กูจะเก๊กทำไมวะเนี่ย ตอนนี้ผมกำลังเห่อฟิกเกียร์ครับเลยไม่มีเวลามา cast เกม ผมกำลังเห่อฟิกเกียร์คันใหม่ที่เพิ่งซื้อมาพันกว่าบาท ฟิกเกียร์บ้านพ่องพันกว่าบาท เหี้ย เอากูอยากเรียกมันว่าฟิกเกียร์ความสุขอะ แต่กูแพร่มอะไรอยู่คนเดียวเนี่ย เออเหี้ย นี่เส้นโคตรตรงอ่ะไม่น่าเชื่อ เป็นความสามารถส่วนตัวนะครับ ลอกเลียนแบบก็ได้ถ้าคิดว่าเก่งพอนี่ เอ้ย เอ้ยนั่นแหละ ไม่ได้นะมันอยู่ไม่ได้เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง ก็ต้องเก็บเหรียญเหรียญอะไรไม่รู้ แผ่นซีดีโป๊เปล่าคล้ายๆ อาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้ วันนี้วันพ่อ ไหว้พ่อ ไหว้พ่อเสร็จขอตังพ่อ ขอตังพ่อเสร็จซื้อหนม ซื้อหนมเสร็จแดก แดกเสร็จ แดกเสร็จก็ลงกระเพาะลงกระเพาะย่อย ย่อยขี้ นะวัฏจักร วัฏจักรชีวิตของเรามีอยู่แค่นี้ แน่นอนเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะดี เราก็ต้องไม่เข้านะครับ ต้องไม่เข้าไปโดนฝนนะครับไม่รู้ทำไม สงสัยแม็กมันเป็นหวัดง่าย เราก็จบไปแล้วด่านแรก ได้สี่สิบห้าครบ แต่ไอเหรียญดำๆไม่ได้นะครับ แล้วก็เล่นด่านที่สองต่อกันเลย วันนี้เราก็จะมาแคสให้ดูวันนี้ผมก็จะมาแคสให้ดูแค่สองด่านครับเอ้ย เหมือนเหรียญโปเกมอนเลย <laughs> โอ้โอ้โดนไอโดนไอตัวเกนี้ไม่ได้ครับ มันโดนแล้วมันชอบตุ๋ยตูดเราครับ ถ้าเราโดนตัวมันมันจะตุ๋ยตูดเราแล้วเราก็ตาย อืมเราต้องไปเผชิญโชครถเมล์รถบัสจักรยานมอไซค์สิบล้อ ไม่ได้แดกกูล็อก นี่ยังไม่รวมเกาะกลางถนนด้วยนะ เหี้ย ก็ใช้ได้อยู่นะ ก็ใช้ได้มันยังไม่เสียมันก็เลยใช้ได้ถ้ามันเสียมันจะใช้ไม่ได้ หวังว่าคงเข้าใจกันนะ เป็นไงเป็นไงตรงเป๊ะนี่ไม่มีรอย ยับยับยุยี่อ้าวเฮีย ดีนะไม่ตก ตกไปเลิกเล่นเลย ร้องไห้ฟ้องแม่ นอนแล้ว โอ้ โอ้โอ ไม่ได้เราต้องเล่นให้จบ ไม่น่าหรอกไม่น่าทำกูอย่างนี้หรอก ไอเวนเอ้ย สวัสดีครับผมคือเบลิเฟอร์ไม่ใช่ฮะ โอ้เอ๊ะตกได้ไงไม่น่า ไม่น่าเป็นไปได้ จากตอนแรกที่มันใช้ได้อยู่ตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้ว เป็นเรื่องที่ดีครับ แน่นอน <coughs> เอิมไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้านะ เออ ดันแม่งดันแม่งแกล้งแม่ง การเก็บเหรียญดำเป็นเรื่องที่ดีครับ แน่นอน แชะนี่เป็นไงเป็นไง เป็นไงตรงเป๊ะ ไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจขีดเนี่ยขีดแบบลวกๆแล้วเนี่ย โม้หน่อยโม้หน่อยอ้าวเช่ เป็นไงเป็นไง เป็นไงตรงเป๊ะตรงเป๊ะอ้าวเท่อะ โคตรหล่อ ไม่น่าไม่น่าไม่น่าเป็นไปได้แต่ก็เป็นไปแล้ว แชะ แค่เนี้ย อ๋อนี่โค้งนิดนิด อะไรแค่นี้ก็เท่ เป็นเรื่องที่ดีครับเรื่องนี้ริวจะยุ่ง เห็นริวบอกว่าพี่ริวเขาบอกว่าริวจะไม่ยุ่ง เว้นเสือกทุกเรื่อง เรียบร้อยแล้วก็จบด่านที่สองไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ